สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวค่อยรีวิวครีมนะคะ วันนี้จะมาทำแพนเค้กซึ่งแป้งแพนเค้กของเรานะคะ ก็สั่งมาจากเว็บของที่เขาเอาของญี่ปุ่นมาขายนะคะ เดี๋ยววันนี้มาลองทำดู คือมั่นใจค่ะว่าแป้งแพนเค้กของเขานะคะทำได้จริงแน่นอน แต่ประเด็นคือ ดิฉันจะทำผ่านไหมนั่นเองนะคะ อ่ะ เดี๋ยวดูก่อน อันนี้คือแป้งที่ซื้อมานะคะ ในราคา 159 บาทนะคะ เป็นแป้งของทางญี่ปุ่นแท้ 100% นะคะ โมรินากะนะคะ มีมาให้ 80 กรัม 2 ถุงในนี้นะคะ แล้วก็สามารถทำได้ 6 แพนเค้กก็คือ 1 ถุงสามารถทำได้ 3 แพนเค้กนะคะ แล้วก็มีวิธีทำด้านหลังด้วยแบบนี้นะ ก็คือมีนม 40 ml นะคะ ไข่ไก่ 1 ฟอง แล้วก็อะไรอีกอะก็มีแป้งนะคะ แป้ง 1 ถุงนะคะ 80 กรัม 1 ถุงนะคะ ในนี้มี 2 ถุงนะ 80 กรัม 1 ถุง แล้วก็นม 40 ml นะคะ แล้วก็ไข่ไก่ 1 ฟอง ก็ตีให้เข้ากันประมาณนั้น โอเค เดี๋ยวเราเตรียมของก่อน วันนี้เราเตรียมแยมมาราดหน้ามันด้วยนะคะ ก็คือนี่ <laughs> สปอนเซอร์เข้าได้นะคะ นี่นะคะ นมมะลินะคะ นมข้นหวาน ใช้แบบเป็นหลอดแบบนี้มันก็สะดวกดีนะ แต่ว่ามันก็จะแพงกว่าปกติที่เป็นกระป๋องนิดนึงเนาะ เพื่อความสะดวกสบาย ส่วนอันนี้นะคะ เป็นแยมสตรอเบอรี่ เป็นโครงการหลวงจ้า เฮ้ย ของโครงการหลวงเขาอร่อยมากเลยนะ แต่ละอย่างนะคะ แนะนำเลยนะคะ ของแม่นี้ก็มีซื้อ มันเป็นแยมอะไรอะ เสาวรส ยังไม่ได้แกะลองเลย แต่ว่าอันนี้แกะแล้วก็เลยเอาอันนี้มานะคะ เป็นแยมสตรอเบอรี่ เดี๋ยวเราเดินไปเอาไข่ไก่กับนม มาแล้วไข่ไก่ 1 ฟองนะคะ แล้วก็นมนะคะ ใช้นมอะไรก็ได้แล้วแต่ชอบเลยนะคะ พอดีที่บ้านมีนมอันนี้ก็เลยใช้นมอันนี้นะคะสำหรับนะคะ ใครหลายคนที่แช่ไข่ไว้ในตู้เย็นนานๆนะคะ แนะนำให้ล้างก่อน เพราะว่าบางทีเนี่ยกลิ่นเปลือกไข่มันก็ดูดซับแบบว่ากลิ่นของต่างๆในตู้เย็นนะคะ ทีนี้เรามาดูอุปกรณ์ก่อนว่าต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะ นี้มาถึงในเรื่องของอุปกรณ์บ้างนะคะ แน่นอนว่าเราจะต้องมีจานนะคะ ซึ่งเป็นต้องจานต้องแบบเป็นแบบนี้นะ ที่แบบว่า ไม่ต้องใช้น้ำมันก็ได้ แล้วมันไม่ติด กระทะนะคะ ต้องเป็นอันนี้นะ แล้วก็อันนี้ถ้วย เดี๋ยวเราจะผสมส่วนผสมต่างๆลงในถ้วยนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้ที่ตีนี้นะคะ ค่อยๆตีตะล่อมให้เขาเข้ากันนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะใช้ไม่อันนี้ ก็อันนี้ในการกลับแป้งนะคะ หลังจากที่เราหยอดแล้ว ตอนหยอดเราใช้อะไรใช้ ช้อน2อันนะคะ เดี๋ยวตักแล้วก็หยอด ไม่รู้ว่ามันจะดีไหมตอนพูดคือแบบเจ้าเจ้าเหมือนทำเป็นนะคะแต่จริงๆ แล้วก็จานนะคะ ใส่แพนเค้กนะคะ โอเค เดี๋ยวมา unbox กันก่อนว่าในกล่องนะคะ มีอะไรบ้าง สำหรับกล่องนะคะ นี่เขาจะมีที่เปิดแบบนี้ นะเห็นเนาะ อ๋อของญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีวันหมดอายุอยู่ด้านนี้นะคะ จริงๆอะบางทีเขาก็บอกบางทีเขาก็ไม่บอกนะ เหมือนกับที่อื่นๆนั่นแหละ ที่ประมาณว่า บอกวันหมดอายุ บางที่ก็บอกวันผลิตนะคะ คนก็ต้องรู้เองอะประมาณนั้นว่ามันผลิตวันไหนหมดอายุวันไหนนะคะ โอ้ยเดี๋ยวนะทำไมดำอย่างนี้นะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวแกะเลยนะ ของ morinaga เขาจะมี2อันนะคะ เป็นแป้งที่แบบเป็นถุงก็มีแล้วก็เป็นแบบอันนี้เป็นกล่อง ซึ่งมันแตกต่างกันนิดหน่อย แบบเป็นถุงเนี่ยจะเป็นแพนเค้กแบบแบนๆธรรมดานะคะ แต่ว่าถ้าเป็นกล่องเนี่ยจะเป็นแพนเค้กที่แบบมันดึงๆเวลาเราแบบใส่จานแล้วแบบอย่างนี้อย่างนี้แล้วแบบมันโยกตามแบบนั้นนะคะ อันนี้จะเป็นแบบนั้นนะคะ แบบหนานุ่มเนาะ อ่ะเนี่ยเห็นไหมในกล่องอ่ะเขาก็จะมีมาให้เป็นแป้ง2ถุงนะคะ ถุงละ80กรัมนะคะ ซึ่งจะใช้ทีละ1ถุง 1ถุงเนี่ยสามารถใช้ทำแพนเค้กได้3อันนะคะ วันนี้จะใช้แค่ถุงเดียวก่อนนะคะ แล้วก็ในกล่องเขาจะมีอีกอันนึงมาให้ก็คือตัวนี้จะเป็นน้ำตาลไอซิ่งนะคะ5กรัม2ถุงเหมือนกันนะคะก็ใช้ทีละถุงเนาะน้ำตาลไอซิ่งมาทำอะไรก็คือเวลาเราทำเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราอยากจะแบบโรยน้ำตาลไอซิ่งให้มันดูเหมือนแบบไปกินที่คาเฟ่ประมาณนั้นนะก็สามารถใส่ได้เลยเพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็นตัวแพนเค้กที่เป็น home cafe ค่ะ เดี๋ยวให้ดูตรงไหนดี มันจะเขียนเลยว่ามันเป็น home cafe นี่ Home Cafe Time นะคะ เป็นรุ่น Home Cafe Time ก็คือสามารถที่จะ ยกคาเฟ่มาไว้ที่บ้านได้ประมาณนั้น โอเค ทุกคนเดี๋ยวเราจะกลับกล้องให้ลงมาที่ชามนะคะ มีมาเพิ่มอีกหนึ่งอุปกรณ์นะคะ ก็คืออุปกรณ์อันนี้ เดี๋ยวพอหยอดเสร็จแล้วก็จะเอาฝาปิดมันไว้นะคะ มันก็จะสุกทั่วถึงกันนะคะ อ่ะ ต่อไป อันนี้เป็นนมที่เราไปชั่งตวงมาแล้วเรียบร้อยนะคะ 40 ml นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่นมก่อนเนาะ ดูตามวิดีโอคือเขาใส่นมก่อน แล้วก็ใส่แป้งนะคะ ใช้แป้ง 40 กรัม ตอนนี้นะคะ แป้งเริ่มเนียนแล้วนะคะ แล้วก็เริ่มหนืดแล้ว เดี๋ยวเราก็จะใส่อีกครึ่งหนึ่งลงไปเลย หมดถุงพอดีนะจ๊ะ แล้วก็ตีต่อไป ค่อยๆตะล่อมนะคะ ก็จะมีตีแบบแรงบ้างเบาบ้างนะคะ พอแป้งมันเริ่มเข้ากันเนี่ย เราก็แรงได้นิดหน่อย เดี๋ยวก็มาลองดูตอนหยอดกันอีกทีนึงนะคะ ว่าจะรอดไหม จริงๆแพนเค้กมันก็เดี๋ยวนี้มันสำเร็จแล้วมันทำไม่ยากแล้วนะคะ แต่ว่าอยู่ที่ฝีมือคนทำเนี่ยแหละ <laughs> คือปัญหาว่าจะทำแล้วรอดไหมนะคะ แต่แป้งค่ะว่าคนง่ายมาก คนนิดเดียวก็คือเนียนแล้วค่ะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ค่ะ นี่เริ่มเหนียวแล้วนะคะ เหนียวเป็นแบบนี้นะคะ ทำง่ายมากขอบอก ให้มันหนืดกว่านี้อีกสักนิดนึงนะคะ โอเค นี่มันจะต้องหนืดๆแบบนี้ถูกต้องนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเรา move ไปที่เตากันค่ะ เบาๆเนาะ ค่อยๆ ตั้งไปเลย อันนี้เป็นสิ่งที่เราเตรียมไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ช้อนตะล่อมมันนะคะ ขออภัยด้วยที่แบบอาจจะมองไม่ค่อยเห็นชัดนะคะ เพราะว่าที่ตั้งโทรศัพท์มันไม่ค่อยดีอะมันก้มลงมากไม่ได้นะคะ อันไหนน้อยก็เติมเข้าไปนะคะ ก็หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปิดฝาไว้ 1-2 นาทีนะคะ เดี๋ยวให้ดูน้องระหว่างอยู่ใน นี่ เดี๋ยวอบน้องไว้นะคะ 1-2 นาที แล้วก็เราก็มากลับด้านนะคะ เราก็จะแบบหวาดเสียวตอนกลับด้านอีกแล้วแหละ ว่าจะได้ไหม นี่ ได้ยินเสียงมันแบบ มันกำลังสุกปุดปัดปุดปัดนะคะ แอบเปิดดู อุ้ยมันฟูกว่าเดิมมาก ตรงนี้จะติดกันแล้วค่ะทุกคน แอบดูหน่อยได้ไหมกลัวมันไหม้อ่ะ อุ้ยไหม้แล้วทุกคนไหม้แล้วเร็วกลับด้านเร็วหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม กลับด้านง่ายมากแต่ว่ามันเริ่มไหม้แล้วนะคะไฟแรงไปนิดนึงนะคะเมื่อกี้นี้แอบเปิดไฟเพิ่มโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ อบเขาอีกสักนิดนึงนะคะเกือบไหม้นะไม่ใช่หรอกมันก็เกรียมแล้วแหละแล้วเร็วไหม้จริงเนี่ยข้างนี้ไหม้เลยเปิดแรงเกิน ปิดไฟเลยปิดไฟเลย
แล้วอีกข้างมันได้แล้วเหรอ
เดี๋ยวดูก่อนดูก่อน ดูก่อนดูก่อนอุ้ยไหม้แล้วพี่เขต
ก็ยกขึ้นสิ
จะถ่าย ข้างนี้ไหม้แล้ว โคตรแรงไฟแรงเกิน นี่ทุกคน มันมีความเกรียมมากเลยค่ะ สุดๆกินได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราลองมาดูข้างในนะคะว่าจะสุกหรือเปล่า ชิง ถึงเวลาที่เราจะมาชิมกันว่าน้อง ข้างในน้องสุกหรือเปล่านะคะ อ่ะตักนี่มาก่อนละกัน แยมส้ม วางตึง โอ้โหสุกค่ะ สุกมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวให้ดูดีกว่า นี่ สุกนะคะ คือทำง่ายมากแป๊บเดียวก็สุกเลยนี่ น่ากินไหมล่ะเดี๋ยวลองชิมก่อนนะ นุ่ม จริงๆอ่ะ ถ้าเราทำให้สุกมากกว่านี้ มันจะเด้งนะคะแต่ว่าอันเนี้ย มันเกินสุกไปนิดนึงมันถึงเป็นสีแทนแบบนี้นะคะน้องก็เลยไม่ค่อยเด้งละแต่ว่า ตัวเชฟอ่ะ มันโอเคอยู่นะเนี่ย มันก็เป็นอยู่นะคะแล้วก็ทำง่ายด้วย อันนี้เดี๋ยวถุงต่อไปเราก็รู้แล้วว่า ต้องใช้ไฟเบากว่านี้เนาะแล้วก็แป๊บเดียวเนาะจะได้ดึงๆนะคะประมาณนั้น อร่อยมาก นุ่มเนียนมากๆค่ะอร่อยมากๆทำง่ายมากๆเลย แนะนำ ส่วนกับข้าวของเราในวันนี้นะคะก็คือส้มตำ ไก่ย่าง แล้วก็ข้าวเหนียว เดี๋ยวเราขออนุญาตกินข้าวเย็นก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวตบท้ายด้วยขนมที่เราทำเองง่ายๆค่ะ home cafe ที่บ้านค่ะ แพนเค้กญี่ปุ่นจ้า morinaga นะคะ บ๊ายบายค่ะ